ข่าวลือการจับขั้วจัดตั้งรัฐบาลก็ยังไม่จบนะแม้ว่าเมื่อวานนี้ทางก้าวไกลกับพรรคร่วมเขาก็จับมือกันทำ MOU แล้วก็แถลงตอบสื่อเรียบร้อยแล้วนะครับข่าวลือที่ว่าเนี่ยก็คือว่าทางภูมิใจไทยแอบไปดิวกับคุณทักษิณที่ฮ่องกงหรือเปล่า นะฮะแล้วก็จะไปจับขั้วกันใหม่ กวนกันใหม่ แล้วเพื่อที่จะมาเป็นแกนนำการจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่ ข่าวลือออกมาแบบนี้ครับเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคครับ โพสต์ภาพนี้เลยสยบข่าวลือนั่งทานขนมหวานกับคนสวยก็คือน้องจ๊ะจ๋า
อื
คุณสุภานันท์ครับแล้วก็ขึ้นแคปชั่นบอกว่าแบบนี้เหรอที่มีข่าวว่าออกไปตั้งร้าบานที่ฮ่องกง
ม ใช้ภาษาวัยรุ่น
ครับผม
รัฐบาล
เนี่ยครับคุณอนุทินมันมีข่าวลือออกมาว่าไปเจรจากับคุณทักษิณ นะฮะแล้วก็ระบุด้วยนะว่าในวงอาหารนะคุณอนุทินคุณศักดิ์สยามเนี่ย แล้วก็มีคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์รวมไปถึงแกนนำผู้สนับสนุนพรรคพลังประชารัฐด้วย จนคุณทักษิณต้องมาออกมาปฏิเสธผ่าน Twitter บอกว่า
ครับ
มีข่าวลือว่าแกนนำพรรคฟากรัฐบาลปัจจุบันไปพบผมที่ฮ่องกงลือกันมั่วไปหมด
อืม
ผมอยู่ดูไบครับเดินทางพรุ่งนี้ดึกๆยังไม่มีแผนไปฮ่องกงครับ
ค่ะไม่มีดีล
จบข่าวยือลือนะฮะ
แปลว่าไม่มีดีลเพราะว่าเสี่ยหนูก็ปฏิเสธคุณทักษิณก็ปฏิเสธ
โอ้ยจะคนจะดิวกันทำไมต้องบินไปถึงฮ่องกงโทรศัพท์ก็มีไหม ไลน์เลยอะไรก็มี
ขายเต้าไหนบอกสิขายเต้าเนี่ย
คือเดี๋ยวนี้เต้าข่าวกันจนลืมไปว่ายุคปัจจุบันนี้เขาสื่อสารกันแบบว่ายังไงก็ได้แล้วอ่ะ
เออ
จะ private แบบกลุ่มข้อความขึ้นมาลบทันทีมันก็ยังได้เลย
แต่ข่าวลือเยอะเนี่ยเมื่อวานยิงคำถามนี้หลายคนเหมือนกันนักข่าวยิงคำถามนี้หลายคนมากเลยในงานแถลง
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับโลกปัจจุบันที่การสื่อสารมันเร็วจริงๆ fake news เยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
เสพ fake news ดีๆท่านผู้ชมแล้วก็อย่าเผลอแบบว่าพอได้แล้วมาปั๊บรีบแชร์ข่าวอะไรแบบนี้อันนี้ผิดกฎหมายนะครับ
แล้วเป็นตุเป็นตะนะเป็นตุเป็นตะเลยอู้เชื่อเขาไปแล้ว
เชื่อแล้วแชร์ต่อด้วย
ใครฟังอะไรใครบอกอะไรไม่จริงข้อมูลฉันถูกที่สุด
เออ
อย่างเงี้ย
fake news เลยนะ
ค่ะ